จะเป็น cutting นะคะลูกค้า cutting นะคะด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง ยี่สิบสี่ ท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ทั้ง ยี่สิบสี่ ท่านนะคะ อันนี้ทั้งเท่าไหร่สามท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าดูลายไม้นะคะ ลายด้ามนะคะ ให้ดูก่อนเนาะ ลายไม้ธรรมชาติเลยนะคะ สีธรรมชาตินะคะ full tang นะคะ พยุงนะคะ หมดมือเสกที่เราเชือกครบนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวของด้ามนะคะ จะอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วนะคะ หกจุดสอง นิ้วนะคะ ถ้าคนมา cutting อ่ะบางคนพานะ ด้ามไม้พยุงนะคะ พยุงนะคะ ลายสวย แดง แดงดำนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนก็มักดำล้วนนะคะ นะคะ cutting นะคะ ทำเป็นสันสันคมหลอกข้างบนเห็นไหมลูกค้าตรงนี้นะคะ คมหลอกข้างบนนะคะเดี๋ยวจะไปเร็วๆเนาะเดี๋ยวเครื่องนี้จะดับเนาะ ความยาวของใบมีดนะคะก็จะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่สอง สองจุดสามนะคะสันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วนะคะ สวัสดีก่อน สวัสดีลูกค้าทั้งสามสิบห้าท่านนะคะสวัสดีลูกค้าทั้ง หายไปจากห้องช่องนี้ <laughs> นะสามสิบห้าท่านนะคะสวัสดีนะคะมาต่อยาวอ่ะ แต่เดี๋ยวเขาจะก็เบิ่งย้อนหลังนะนะเล่มนี้นะคะ cutting นะคะลูกค้าเป็นงานชุดนี้นะเซตนี้นะคะ พร้อมฝักนะคะตัวนี้จะเป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะงานตีร้อนนะคะขัดเงากระจกนะลูกค้าด้ามไม้พยุงนะคะกาดจะเป็นกาด เอส ยู พี เหมือนกันนะคะ เอส ยู พี เก้า ก็คือเหล็กแหนบนะคะเหล็กแหนบก็คือเหล็กแหนบ ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานคือ เอส ยู พี เก้า นะคะเหล็กใหม่นะคะ ถ้าเหล็กแหนบคนท้องทั่วไปก็คืออยู่แต่ท้องรถมาแล้วนะคะ เล่มนี้นะคะ มาจัดโปรให้อยู่ไหนแต่ว่างานสร้างจุ่มก็ต้องขออภัยนะมันจะบ่ได้ราคานี้นะทางงานสร้างนะคะ เล่มนี้นะคะชุดไม้พยุงนะคะสิบเอ็ดนิ้วนะคะลายไม้พยุงลายสวยนะคะ ลายนี้เลยนะเล่มนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะหนึ่งไอ้สามพัน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่ง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่ง ไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ นะคะ ส่วนเล่มที่สอง อันนี้ก็ชุดไม้พยุงเหมือนกันนะคะลูกค้าแต่ว่าเล่มนี้ ลูกค้าซื้อแล้วแต่ว่าจุ๋มขออนุญาตขอเอามาโชว์ก่อนนะคะ ก่อนส่งจุ๋มแจ้งลูกค้าแล้วว่าจุ๋มขอส่งพรุ่งนี้จุ๋มขอเอามาโชว์เผื่อมีลูกค้าสนใจสไตล์แบบนี้นะคะก็เลยเอามาโชว์ก่อนนะคะตัวนี้จะเป็นแลมไอ้ไม่แม่นแลมโบวี่นะคะโบวี่ ด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะ ชุดไม้พยุงนะคะกาดจะเป็นกาด เอส ยู พี เก้า เหมือนกันกับใบมีดนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสาม สองจุดสาม สันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาวหกนิ้วนะคะ ถ้ามันขุ่นๆอย่างเงี้ยถ้าขุ่นๆแบบนี้นะจะมีวิธีให้เบิ่ง แป้งเด็ก นะคะ หมุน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 นั่นเองนะคะ เอาไปใส่ไดเดอร์ บ่ห่วงนะคะ ไม่ห่วงนะคะหมุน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  นะ หมุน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 แป้งเด็กหมุนแล้วมันสิวิ่งอันเนี้ย นะคะลูกค้า เอาแป้งเด็กหมุนหมุนหมุนนะคะ แล้วมันก็จะวิ่งของมันเองนะคะ หมุนไปเรื่อยๆลดแล้วแต่ลูกค้าจะหมุนไปทางใดนะคะนะต่อเดี๋ยวนะคะ แต่เล่มนี้ย้ำก่อนนะคะมีลูกค้ารับไปแล้วนะคะโอนแล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ คุณพี่บัวทอง หนุ่มสุรินทร์เอ็นชัยภูมินะคะหนุ่มชัยภูมินะคะอุดหนุนจุ่มไปสามเล่มแล้วสามวันนะคะ หมื่นกว่าบาท <laughs> ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะลูกค้า ในจุ่มเซตให้ดีที่สุดนะคะ นะ ย้อนแสงบ้างลูกค้าเดี๋ยวนะจุ่มให้ดูก่อนถ้าย้อนแสงต้องขออภัยนะคะแต่ว่าตอนเล็กๆก็คือบริย้อนไปใดนะ นะคะ เล่มนี้นะคะราคาเท่ากันนะคะ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะลูกค้าสามารถสั่งทำได้นะคะ จะได้ทรงใบมีดแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้เหมือนกันก็คือลายไม้นะคะลูกค้าจุ่มแจ้งก่อนนะงาน handmade นะคะแต่ว่าถ้าสั่งทำขึ้นมาจะให้เป๊ะแบบนี้ก็คือ handmade ของจุ๋มจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าเราไม่ใช่งานปั๊มเนาะงาน handmade นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบอกฮอตแล้วร้อยอยู่แล้วแหละเอาเก้าสิบถึงแปดสิบเก้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะนะแบบนี้เลยนะคะ สามารถทักไลน์จุ๋มได้นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์นะคะเก้า สอง สามนะคะสาม หก สอง สามนะคะ เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ แต่สามารถสั่งทำได้นะคะ สิบสองนิ้วนะคะ ชุดไม้พยุงมาอันนี้เล่มขายไปเนี่ย ใช้งานทั่วไปนะคะเจ็ดนิ้วนะคะเล่มนี้ เจ็ดนิ้วนะคะเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ เจ็ดนิ้วนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่สี่มิลนะคะด้ามยาวด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะเล่มนี้จะด้ามไม้พยุงนะคะ ร่องเลื่อนแล้วก็จุดสามจุด เดี๋ยวตอนสองทุ่มเราจึงจะไลฟ์อีกรอบนึงอยู่เพราะว่าแสงมันนะคะ เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแทงนะลูกค้า เล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวแปดร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยเล่มที่ จุ่มขึ้นไล่แบบนี้วะสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด หนึ่งสองสามสี่เล่มที่สี่อันนี้ เล่มที่สี่นะคะจะเป็นทรงเหน็บนะ เดี๋ยวจะมาเอาฟักออกเอามาขายเลยอันนี้ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะเหล็กแหนบนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบ สิบนิ้วนะคะกว้างนะคะกว้างสุดตรงท้องมันเนี่ยท้องมันจะอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนานะคะจะอยู่ที่ห้ามิลนะคะด้ามยาวด้ามยาวจะอยู่ที่ จะอยู่ที่ สี่จุดเก้า นิ้วนะคะเล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ เริ่มแรกแล้วนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย ช่องนี้เริ่มแรกแล้วมีสุวรรณเฮ็ดเดี๋ยวว่า อันนี้กันหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบอีกสามเล่มเนี่ย อันนี้ทรงแคม ทรงแคมนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนาตัวนี้จะอยู่ที่ห้ามิลด้ามยาวนะคะ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ หนึ่งสามเก้าศูนย์นะคะลูกค้าจุ่มย้ำก่อนนะขอขอขอย้ำก่อนนะสินค้าแต่ละวันแต่ละคลิปจะไม่เหมือนกันนะคะถ้าจุ่มมาลดตรงนี้แล้วถ้าขายไปแล้วถ้ามาถามอีกราคานี้บ่ได้นะจุ่มขอแจ้งไว้ก่อน มา เล่มที่หก คัตติ้งนะคะด้ามไม้พยุงนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสาม สันหนาหกมิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้วนะคะเล่มนี้ไม่มีฝักนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ ตัวนี้นี่ก็ด้ามไม้พยุงนะคะทรงจะเป็นคอยคล้ายทรงเหน็บนะ นี่ค่ะ ด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแทงนะคะเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาหกมิลด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะไม่มีฝัก หนึ่งสามเก้าศูนย์ นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย